การเดินทางของดวงดาวอาจจะเป็นตัวที่บอกก็ได้ว่าเหตุการณ์ข้างหน้านั้นจะเป็นอย่างไรเดี๋ยววันนี้ระวันเหตุการณ์ของเราจะไปสนทนากับพี่ฟองคุณฟองสนานจามรจันทร์นะคะสื่อมวลชนอาวุโสและโหรการเมืองชื่อดังค่ะสวัสดีค่ะพี่ฟองคะ
สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังท่านผู้ชม
ค่ะ ใช่ค่ะเพราะค่ะ
และสวัสดีน้องๆทั้งสองนะคะ ไม่ใช่โหรการเมืองนะคะ
ค่ะ
เป็นโหรการเมืองสมัครเล่น
โอ้โห
อ๋อต้องมีต่อพี่ฟองจะออกตัวอย่างนี้ทุกครั้งใช่ไหมคะโหรการเมืองสมัครเล่น
ดูดูทุกเรื่องค่ะ ทั้งดวงคนและดวงเมือง
ค่ะ
โหสมัคร
พี่ฟองคะ
ค่ะ
สมัครเล่นแต่มีคนรอฟังพี่ฟองเต็มไปหมดเลยนะครับ
ค่ะจะมีเลือกตั้งไหมคะพี่ฟองคะยี่สิบสี่มีนาคมนี้ค่ะ
ค่ะ เอ่อพี่ฟองตอบตลอดนะคะเอ่อตั้งแต่ปลายปีที่แล้วเกณฑ์เลือกตั้งของพวกเราคือ
ค่ะ
ห้า ตุลาหกหนึ่ง ถึง สามสิบ ตุลาหกสอง
ค่ะ
ส่วนที่
อืม
มีประกาศออกมาแล้วเนี่ยนะคะ แล้วก็เตรียมการอยู่เนี่ย มันเพราะว่ามฤตยูทับลัคนาดวงเมืองอยู่ไง
ค่ะ
ก็กลัวไอ้เรื่องล็อกถล่มใส่หน้าแบบเอ่อแบบหน้าหงายผึ่งเลย
อ๋อ
อ๋อ
อย่างเหตุการณ์วันที่แปดที่ผ่านมาเห็นไหมคะ
ค่ะ
ครับ
เรามันอะไรมันซ่อนอยู่เยอะมาก
ค่ะ อืม
พี่ฟองให้น้ำหนักที่จะเลือกตั้งน่ะนะคะ
ค่ะ
เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ ที่เหลือเนี่ยก็เอาไว้โทษมฤตยูกันแล้วกันนะคะ
อืม <laughs>
มฤตยูเป็นเรื่องของการพลิกล็อกล็อกถล่มเรื่องไม่คาดฝัน
เออ
ค่ะ
มันเป็นเรื่องอาเพศนะคะ
อ๋อ
อ๋อค่ะค่ะ
ครับ
ไว้ใจอะไรไม่ค่อยได้ แต่ว่าตอนนี้มันก็ดำเนินการมาขนาดนี้แล้วคงจะเป็นไปไม่ได้ที่จะไม่เลือกแล้วก็มูดแล้วก็อารมณ์คนในฐานะอดีตหัวหน้าข่าวการเมืองนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ
อารมณ์คนเนี่ยคันไม้คันมือ
หมายถึงอยากเลือกตั้งหรือยังไงคะ
อยากจะเลือก อยากจะเลือกค่ะ
ค่ะค่ะ
อ๋อ พี่ฟองครับมฤตยูที่มาเที่ยวนี้เนี่ยนะครับ นอกจากซัดระลอกแรกไปเมื่อวันที่แปดแล้วเนี่ย มฤตยูดวงนี้ยังมีอิทธิพลมีความแรงมากขนาดไหนครับ ตอนนี้เราต้องระวังไหมครับ
ค่ะ คือมฤตยูก็ทำงานของมฤตยูไปยังมีดวงดาวอื่นๆอยู่นะคะ
อ๋อ
มฤตยูมาตั้งแต่นู้นนะคะ
ครับ
มีนาห้าเก้าจะอยู่ไปถึงกรกฎาคมหกห้านะคะ
อืม
โอ้โ
มฤ
ค่ะ
ห
ตยูอยู่ที่ไหนเจ็ดปี ต้องเอาไว้ทายเรื่องใหญ่ๆในเมืองเท่านั้นนะคะ แล้วก็ในโลกเท่านั้นลัคนาโลกกับลัคนาเมืองอันเดียวกันคือราศี
อ๋อ
ค่ะ
เมษมันล็อกถล่มมาตั้งแต่เบร็กซิตแล้วค่ะ
ค่ะ
เห็น
อืม
ครับ
ไหมคะที่อังกฤษอะค่ะนั่นแหละงานแรกนะคะ งานที่สุดท้ายที่เราเห็นประเทศเพื่อนบ้านของพวกเราคือเลือกตั้งมาเลเซีย
อ๋อ
ท่านมหาเทโมฮัมหมัดกลับมาแบบชนิดที่เรียกกันว่าแบบไม่น่าเชื่อ
อ๋อ ใช่
ส่วนของพวกเราคะ
ใช่ ใช่ครับคือท่าน
ค่ะ
ค่ะ
กลับมาแบบพลิกเหมือนกันครับ
คือคืออดีตนายกนาจิบเนี่ยขนของออกจากทำเนียบไม่ทันนะเหมือนที่นายกอังกฤษคนก่อนนะก็ออกจากทำเนียบไม่ทันเพราะว่าแพ้แพ้เบรกซิตเห็นไหมคะ
อืม ค่ะ
เอ่อทีนี้มฤตยูสำหรับบ้านเราเนี่ยโหนชลักเลียบเพชรลักษณ์นะคะสำหรับดวงเมืองต้องเอาไว้ทำนายเรื่องใหญ่ๆเท่านั้น
อ๋อ
ค่ะค่ะ
ส่วนเรื่องเล็กๆเนี่ยก็จะเป็นเรื่อง
อืม
ที่ เป็นอิทธิพลของดาวอื่นเรื่องแรกที่มฤตยูทำงานที่พี่ฟองเห็นก็คือเรื่องของการทำประชามติรัฐธรรมนูญเจ็ดสิงหาคม
อืม
สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
ค่ะ
แค่ผ่านคำถามแรกก็
อืม
ทำใจยาก
อืม
ผ่านไปทั้งสองคำถาม
ค่ะ
งงนะคะพี่ฟองก็งง
<chuckles>
แล้วก็เรื่องที่ น้ำตานองแผ่นดิน
อืม
สำหรับวันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
ครับ
ค่ะ
แล้วก็เปลี่ยนราชการนะคะแล้วก็ล่าสุด
ใช่ครับ อืม
เอาเอาไว้ทำนายบุคคลสำคัญหรือเรื่องใหญ่ๆเท่านั้นนะคะ
อืม
อ๋อ
เรื่องวันที่
ค่ะ
อ๋อ
แปดก็เป็นบุคคลสำคัญแล้วก็เป็นเรื่องใหญ่ๆจริงๆทีนี้มฤตยูยังจะทำงานต่อไปจนถึง
ใช่ใช่ใช่
กรกฎาคมหกห้านะคะ
โอ้หก
ค่ะ
มฤตยูเป็นเจ้าของการเปลี่ยนแปลงเจ้าของภัยอาเพศเจ้าของสิ่งที่เราไม่คาดคิดมันมีทั้งด้านดีและร้าย
ห้า อืม
การเปลี่ยนแปลงในเมือง
ค่ะ
รวมทั้งนักการเมือง พรรคการเมืองบุคคลสำคัญในเมืองเป็นเป้าหมายของมฤตยูค่ะ
อืม ค่ะ
ครับพี่ฟอง
ค่ะ
รวมทั้ง
ครับ
รวมทั้งอะไรอีกล่ะจิตใจคนไทยด้วยจะทันสมัยขึ้น
อ๋อ
อืม
มฤตยูทับอาทิตย์ดวงเมืองนะคะใน
ครับ
ค่ะ
ระดับที่พี่ฟองบอกว่าเรายืนอยู่ข้างกำแพงพระนคร วันประมาณกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เราจะถามตัวเองอย่างอัศจรรย์ใจ ว่าเมืองมาถึงจุดนี้ได้ยังไง
อืม
โห
แต่ให้ความหวังคนไทยนะคะมฤตยูเป็นเจ้าของบาปพระเคราะห์บางทีเราไม่ชอบเปลี่ยนแปลงเราชอบ safety zone บาปพระเคราะห์จริง
อืม
มักจะมาด้านร้ายแต่มฤตยูในดวงเมืองเป็นตัวแทนภพที่ดีนะคะ
ค่ะ
มันจะออกอาการมาดีก่อนร้ายร้ายก่อนดีแล้วการมาถึงของมฤตยูรอบนี้ตั้งแต่มีนาห้าเก้าถึงกรกฎาคมหกห้าเป็นรอบที่สามนะคะ
อ๋อ อ๋อ
รอบแรกคือรอบที่เราเสียใน
ค่ะ
พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวแล้วพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวขึ้นครองราชย์พร้อมกับพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวเจ็ดปีที่มฤตยู
ค่ะ
มาในรอบนั้นทับลัคนาดวงเมืองเนี่ยนะคะ
อืมค่ะ
เจ็ดปีพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพาประเทศชาติสู่ความเป็นตะวันตก
ค่ะ
รองรับการที่ประเทศตะวันตกจะมาล่าเมืองขึ้นเห็นไหมคะทรงเตรียม
อืม
อ๋อ
ประเทศไว้ทรงให้เรียนภาษาอังกฤษ ทรงรับฝรั่งมารับราชการในราชสำนักทรงขุดคลองผดุงกรุงเกษม
ค่ะ ค่ะ
ส่วนมฤตยูมารอบที่สอง แปดสิบสี่ ปีหลังจากนั้น สองสี่เจ็ดห้า ค่ะเปลี่ยนแปลงการ
อืม
อืม
ปกครอง
ค่ะ
ใหญ่เลย
แล้วเจ็ดปีที่มฤตยูอยู่เนี่ยมฤตยูเนี่ยทำด้านเละเลยเรื่องการเมืองเรื่องพรรคการเมืองนะคะ
อืม
ครับ
สถาบันกษัตริย์ต้องมาอยู่ใต้รัฐธรรมนูญแต่ว่าการมาถึงของมฤตยูรอบนี้เป้าเอ่อพี่ฟองยืนยันว่า
ค่ะ
อืม
จับตามมาตั้งแต่มีนา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้านะคะ
อ๋อครับ
เอ่อน่าจะเหมือนรอบแรก
อืมคือยังไงครับ
คือจะมีการเตรียมประเทศไว้ เพื่อที่จะรองรับเรื่องใหญ่ๆ
อืม
อืม
อ๋อ
ในที่จะเกิดขึ้นในโอกาสต่อไป
อ๋อ
เหมือน
อ๋อ
ค่ะ
ที่รสี่ทรงช่วยเอ่อทรง นำประเทศของพวกเราเนี่ย สู่ความเป็นตะวันตก
ครับ
อ๋อ
ชนิดที่ฝรั่งบอกเลยว่าโอ้โหเป็นตะวันตกที่สุดสมัยใหม่ที่สุดของสยาม
ค่ะ
เป็นครั้งแรกเลยค่ะเพราะฉะนั้นให้กำลังใจคนไทยนะคะ
อ๋อ
อ๋อ
อย่า
ครับ
ค่ะ
กลัวมฤตยู
เป็น เป็นการเปลี่ยนแปลงใหญ่เลยพี่ฟองครับทีนี้ถามมาถึงเรื่องของเลือกตั้งที่กำลังจะเกิดขึ้นเนี่ยครับสถานการณ์หลังจากนี้ไปเนี่ยมันเพียงพอไหมที่มฤตยูจะทำงานแล้วก็เพียงพอไหมที่จะบอกได้ว่าหลังการเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นนี้แล้วไปเนี่ยจะรุ่งหรือว่าจะร่วงครับพี่ฟอง
โอเคค่ะ
เอ่อล็อกเลือกตั้งพี่ฟองบอกตลอดว่าล็อกถล่ม <laughs> ยังไม่ทันเลือกก็ถล่มใส่หน้าพวกเราแล้ว
อ๋อใช่ใช่
ค่ะ
<laughs> วันที่แปดที่ผ่านมาน้องเห็นใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
เออเราไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้นแต่ทีนี้ เออก็สรุปพี่ฟองสรุปว่ามฤตยูเราต้องกล้าเปลี่ยนแปลงนะ
อืม
แล้วมันจะดีขึ้นส่วน
อืม
ดาวใหญ่ๆเนี่ยป้าฟองบอกให้ดาวอื่นๆนะคะเอ่อยังพอมีเวลาใช่ไหมคะสั้นๆนะคะ
อืม
ครับ
ค่ะ ๆ
ว่าดวงเมืองของพวกเราเนี่ยตกหนัก มาตั้งแต่
อ่า
ห้า ตุลาหกหนึ่ง ซึ่งพี่ฟองเขียนไว้เลยว่า ห้า ตุลาหกหนึ่ง ถึง ยี่สิบเอ็ด เมษายนหกสอง ขอให้คนไทยช่วยจับมือกันพาเทวดาประจำเมืองพาประเทศชาติให้รอด
ค่ะ ค่ะ
ไปถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ซึ่งเป็นวันคล้ายวันเกิดดวงเมือง
อ๋อ
ค่ะ
ครบ สองร้อยเจ็ดสิบ ปีตอนนี้ตกมาเราเจอหนักเลยค่ะ
ค่ะ
เจอ สามสิบแปด ซาอุ เอ่อเจอนักกีฬา
อืม
เจออะไรต่อมีอะไรเยอะแยะที่ดีก็มีนะคะเช่น
ค่ะ ค่ะ
เอ่อ เต่ามะเฟืองเรากลับมาอย่างนี้แต่ว่า
อ่าใช่ใช่
อืม
เมืองเจอหนัก
อ่า
โดนใส่ร้ายป้ายสีเอ่อ
ค่ะ
คนในประเทศตัวเองถมน้ำลายรถฟ้าด่าประเทศตัวเอง
<chuckles>
ไปเข้าข้าง เอ็น จี โอ เป็นต้นแต่เมืองของพวกเราเริ่มมันมีกระบวนการใกล้จะถึง
ครับ
ยี่สิบเอ็ด เมษายน หกสอง
อ๋อ
แล้ว
อ๋อครับพี่
ค่ะค่ะ
เพราะฉะ
ฟองครับ ครับเมื่อสัก
แล้วแล้วมันจะมีกระบวนการฟื้นนะคะฟื้นรอบแรกยี่สิบเอ็ดเออขออภัยห้ากุมภาพันธ์หกสองเมืองเข้มแข็งละ
ครับ อืม
ค่ะ
อืม
ตามด้วยยี่สิบสองกุมภาพันธ์หกสองเมืองหยุดแตก
ครับ
นะคะเมืองหยุดแตก เอ่อแล้วก็เข้มแข็งมากขึ้นพอวันที่สามมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสองตอนนี้แหละเทวดาประจำเมืองของพวกเรากระดีกระดา
อืม
เหมือนได้ยาดีเหมือนคุ้มครองเมืองได้เต็มที่แล้วก็เดินหน้า
อ๋อ
อ๋อ
เข้าสู่วันที่ยี่สิบเอ็ดเมษายนสองพันห้า
ค่ะ
อืม
ร้อยหกสิบสอง
อ๋อ ค่ะค่ะความเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นหลังจากการเลือกตั้งเนี่ยคนที่จะขึ้นมาเป็นระดับผู้นำเนี่ยจะหน้าตาคล้ายๆเดิมหรือว่าจะเปลี่ยนเกิดการเปลี่ยนแปลงเอ่ออย่างใหญ่ไหมคะหรือยังไงคะ
เอ่อมันพูดยากนะคะเพราะว่าป้าฟองกลัวไอ้เรื่องมฤตยูเนาะ
ค่ะ ค่ะ
โหนเนี่ยค่ะ
อ๋อ
คือคือเอาเป็นว่าแบบสิ่งที่เราคิดเราเห็นเนี่ยมันไม่ใช่อ่ะ ไม่ใช่แบบโพอ่ะมันจะคงจะ
อืม
อะไรก็ไม่รู้ป้าฟองเออพี่ฟองเห็นว่าแบบมันมันมันเรารอดูเรื่องที่ไม่คาดหมายเถอะ
ค่ะ
อ๋
เรื่องที่
แต่ว่า
อ
ไม่คาดหมายค่ะ
แต่ว่าพี่ฟองเนี่ยจะขอเรียกร้องได้ไหมคะ
ครับได้ครับ
ขอเรียกร้องในฐานะที่ที่คนนั่งดูดวงเมืองอยู่อ่ะ
ครับ
ค่ะ
เขาว่ายังไงครับ
คนไทยนี่เข้มแข็งดวงเมืองนะคะ
อืม
เป็นคนพาดวงเมืองรอดด้วย
ครับ
เพราะว่าพระจันทร์ไงคะเป็นเพราะเป็นคนไทยเข้มแข็งได้มาตรฐานเกษตราธิบดีเลือกตั้งรอบนี้อยากให้เอาเรื่องส่วนตัววางไว้ข้างตัว
อืม ค่ะ
ให้มองว่าทำยังไงเราจะได้คนที่ดีที่สุดในสายตาเรามาพาประเทศไปให้ได้ต่อ
อ๋อ อ๋อ
อา
โอ
ไป
อ๋อ
้
เพราะว่าเรื่องใหญ่ๆมันคอยอยู่
อ๋อ
พี่ฟองกลัวเรื่องวิกฤตเศรษฐกิจที่มันจะเกิดที่ต่างประเทศแล้วกระทบพวกเราเนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยตั้งแต่แบบหลังกรก
อ๋อ
อืม
ฎาหกห้าเป็นต้นไปเนี่ยพี่ฟองว่าแบบโลกมันเปลี่ยนไปเยอะเลยเรื่องเศรษฐกิจเพราะฉะนั้นเราจะต้องได้คนเก่งได้คนดีมาเตรียมประเทศเราไว้ตั้งแต่บัดนี้เหมือนที่รอสี่ทรงเตรียมประเทศเราไว้เพื่อที่จะรองรับการที่ฝรั่งมันจะมาล่าอาณานิคมอ่ะน้อง
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
ครับพี่ฟองเอ่อพี่ฟองครับเอ่อเมื่อสักครู่นี้มีคำหนึ่งที่พี่ฟองพูดออกมาถึงเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเนี่ยนะครับแล้วก็บอกว่าการเลือกตั้งครั้งนี้เราต้องกล้าเปลี่ยนแปลงบ้านเมืองถึงจะดีขึ้นตรงนี้ขยายหน่อยได้ไหมครับว่าเอ๊ะจะต้องเปลี่ยนอะไรเปลี่ยนผู้นำหรือว่าเปลี่ยนอะไรครับพี่ฟองพี่ฟองครับ
อ๋อค่ะ
เอ่อที่เปลี่ยนก็คือคือเปลี่ยนเมืองต้องเปลี่ยน
อ่า
มันต้องเปลี่ยนถ้าเมืองไม่เปลี่ยนก็จะถูกเปลี่ยนเห็นไหมคะ
อืม
ยกยกเรายกตัวอย่าง เรายกตัวอย่างเอาพี่ฟองยกตัวอย่างไม่ไม่ควรจะยกตัวอย่างอะนะแบบในหลวงรัชกาลที่เก้าประทับอยู่ที่โรงพยาบาลศิริราชพวกเราสบายใจ
ครับ
ใช่ไหมคะโอ้ในหลวงของพวกเรา เพราะเรารัก อพอแถลงการฉบับที่สามสิบเจ็ดออกมาเราช็อกกันทั้ง
ค่ะ
อืม
ประเทศเพราะฉะนั้นต้องช่วยเมืองทำในสิ่งที่ก้าวหน้าทันสมัยแล้วรักษาผลประโยชน์ของประเทศชาติ
อืม
ไม่งั้นคนอื่นมันจะมาถล่มเราอะน้องดูตอนนี้สิเดี๋ยว
อ่า
ค่ะ
เดี๋ยวประเทศนั้นมาประเทศนี้มาเดี๋ยวออสเตรเลียมาแล้ว
ใช่
เดี๋ยวซาอุก็มามั่วไปหมดเลยอะน้องเราต้องช่วยกันเปลี่ยนโดยคิดถึงผลประโยชน์ของประเทศชาติเป็นหลัก
อืม ค่ะ อืมค่ะ อาค่ะ
อื
เลือกตั้งครั้งนี้เอาความรู้สึกส่วนตัวชอบพี่ฟองไม่ชอบน้องเอาเอาออกไป
ม
ค่ะ
เอาแต่บอกว่าเราจะเลือกใครประเทศชาติจะเดินหน้าไปได้
ค่ะ
อ่า
ช่วยเทวดาประจำเมืองเพราะว่าเรามีเวลาอีกที่ฟองว่าเนี่ยนะหลังหกห้าเนี่ยเศรษฐกิจทั่วโลกเนี่ยมันคงแบบแบบเขย่ากันหนัก
อืม
อ่
เลย
ช่วยแก้ปัญหาภายในประเทศกันก่อน
า
เพราะว่าเดี๋ยวปัญหาใหญ่จากข้างนอกจะเข้ามาอีกด้วยเหมือนกันนะคะพี่ฟองค่ะ
ใช่ในรัชกาลที่สี่ทรงเตรียมชาติไว้
ค่ะ ค่ะ
ทรงรู้เลยว่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันจะมีเรื่องใหญ่เกิดขึ้นอ่ะ
อืม ค่ะ
เออต้องช่วยกันแล้วถ้าเกิดท่านเอาผลประโยชน์ของชาตินะคิดอะเรื่องนี้ดีที่สุดแล้วพรรคนี้ดีที่สุดแล้วคนนี้ดีที่สุดแล้วเพื่อประโยชน์ของชาติชาติคุณเลือกใครถูกที่สุดแล้วอดทนกันให้ถึงเนี่ยสามมีนาหกสองเนี่ย
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ยี่สิบเอ็ดเมษายนหกสองเราจะได้ตั้งหลักกันไปอีกหนึ่งปีถึง
ค่ะ
อ่า
ยี่สิบเอ็ดเมษายนหกสามเราจะเจอทรัพยากรธรรมชาติทรัพย์ในดินสินในน้ำที่บรรพบุรุษเราฝังไว้เราจะได้อะไรดีๆปลายปีเราไปประกวดอะไรเราก็มีโอกาสจะชนะก็ฟอง
ค่ะ ค่ะ
อืม
อ๋อ
อยากไปประกวด Missus Universe อยู่นี่
โอ้โห
<laughs> ป้าฟองค่ะต้อง
มิสซิสยูนิเวิร์ส
ต้องแข่งกันหน่อยค่ะป้าฟองค่ะ พี่ฟองค่ะ สุดท้าย คุณ คุณ ค่ะ คุณผู้ชมถามมาสั้นๆว่า
ค่ะ
ฝากถามป้าฟองนายกคนใหม่ผมยาวหรือผมสั้นครับ ตอบด้วยเสียงหัวเราะเหรอคะ
ขอให้ขอให้อาจารย์มีชัยฤชุพันธ์ตอบกันแล้วกันคนนั้นขี่มฤตยูมานะคะ
ค่ะ <laughs> ค่ะ ค่ะค่ะ
อ๋อคนในคีมเราอะ
แต่มีแนวโน้มเหมือนกันนะคะว่า
อ๋อค่ะ ค่ะ
เสาทับพฤหัส
อืม
มันมีในดวงเมืองเสาทับพฤหัสเนี่ยสิริสิวัฒน์บิลาภาสิ่งสินและเงินตราจะรู้โดยสะดวกได้ศัตรูจะปลาและวัฏฐานและสัมละสายสินทรัพย์ยศสูญหายก็จะกินจะคงเรือน
อืม ค่ะ ค่ะ อ๋อ
ก็ฟองมองว่าอาจจะได้คนเก่าแต่ว่าบางคนบอกว่าอ้าวมันเป็นเก่ายังไงเอาพลเอกชวลิตท่านก็เก่าอ่ะ
อ่ะ
โอ้ย
เออ
โอ้โหเก่าไปไหมครับ
คุณอนันต์ก็เก่าอ่ะเออคุณชวนก็เก่าอ่ะ
<laughs> ค่ะ
ใช่
คุณ
อ๋อ
ใช่ใช่ใช่
มาร์คก็เก่าอ่ะเออใครอีกอะพลเอกประยุทธ์ก็เก่าโอ้อีกหลายคนเลยลูก
ค่ะ เก่า เก่าแล้วก็คุ้นด้วยเหมือนกันนะคะเอาละค่ะ
เออพลเอกสุจินดาท่านก็เก่า
โอ้โห
ค่ะ <laughs>
อย่าเลยครับ
เอาล่ะเอาค่ะ
พี่ฟองไม่ได้กวนนะลูกป้าฟองกลัวกลัวมฤตยูลูก
อ่าครับครับเพราะฉะนั้นต้องช่วยกันนะฮะป้าฟองครับ
ค่ะอ๋อ ค่ะ ค่ะ
จ้าจ้าจ้า
พี่ฟอง
ครับ
ยินดีมากเลยค่ะ
ขอบพระคุณมากๆนะคะ ค่ะ
คิดถึงทุกคนเลยค่ะคิดถึง
ค่ะ
ครับ
ทุกคน
ขอบพระคุณค่ะ ค่ะซึ่ง
จ้าจ้าจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
จ้าจ้าจ้า
พี่ฟองคุณฟองสนาจามรจันทร์นะคะสื่อมวลชนอาวุโสแล้วพี่ฟองบอกว่าถ้าแนะนำต้องบอกว่าโหนการเมืองสมัครเล่น <laughs> ต้องต่อด้วยอันนี้ด้วยนะคะ
โอ้โห โอ้โห ไม่สมัครเล่นแล้วครับถ้าแบบนี้เนี่ยชี้ดวงเมืองได้ชัดเจนเพราะนอกจากท่านจะเป็นโหรการเมืองที่ทุกคนรอฟังแล้วเนี่ยยังเป็นผู้สื่อข่าวสื่อมวลชนอาวุโสที่พวกเราให้ความเคารพนับถือด้วยนะฮะฟังไว้ครับท่านบอกว่าคนไทยต้องช่วยกันในการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นเพราะว่ามฤตยูมาหนักแค่ไหนก็จะได้ช่วยฝ่าฟันกันไปได้นะครับ
ค่ะ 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 ดูเรื่องดวงดูเรื่องเมืองแล้วเนี่ยกลับมาดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่ในทุกวันนี้ดูว่ามันจะเป็นไปแบบนั้นยังไงเนาะ
เดี๋ยวดวงเมืองอาจจะเคลื่อนนะฮะช่วงบ่ายโมงครึ่งวันนี้ครับ
ค่ะ